มาต่อกันใน อี พี ที่ สาม นะครับ ในการใช้โปรแกรม Proshow Gold นะครับ ในการตัดต่อวิดีโอและผลิตสื่อวิดีโอนะครับ ใน อี พี สาม จะเป็นการแนะนำการใช้เอฟเฟกต์นะครับของภาพแต่ละภาพให้มีการเคลื่อนไหวนะครับ จากเดิมที่ได้มีการสร้างภาพที่เป็น transition ไปแล้วนะครับ ต่อไป มาต่อกันในส่วนของการผลิตสื่อวิดีโอนะครับ ในหน้าที่เรามีการทำงานไปแล้วนะครับ ใน อี พี ที่สองนะครับ ก็คือมีการแทรกภาพแล้วก็แทรกเสียงใส่ การเปลี่ยนภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการใช้งานครับ วันนี้เราจะเน้นการสร้างเอฟเฟกต์ของภาพนะครับ โดยที่เริ่มต้นการฝึกนะครับ โดยใช้เครื่องมือ ที่อยู่ในโปรแกรมนะครับ ก็คือ ดับเบิลคลิกที่ภาพนะครับ ดับเบิลคลิกที่ภาพ เริ่มต้นจากสไลด์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ เมื่อมีการดับเบิลคลิกที่ภาพสไลด์ที่หนึ่งไปแล้วจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ ที่เป็นหน้าต่างของ Slide Option นะครับ Slide Option ซึ่งจะมีเมนู ห้า เมนูด้วยกันนะครับ แต่ละเมนูจะมีเมนูย่อยต่างๆนะครับ ให้นักศึกษาดู เมนูแรกก่อนเลยก็คือเป็นเมนูแรกสไลด์นะครับ แล้วก็จะปรากฏหน้าแรกที่ Slide Style นะครับ ณ ตอนนี้จะมีการแสดงภาพ ตัวอย่างที่เป็น No Style แต่ถ้าเมื่อมาดูด้านล่างนะครับ มาดูด้านล่างที่เป็นการใช้เอฟเฟกต์ของภาพ ลองเลือกคลิกที่เมนู อ่ะ Moving Backdrop ดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคลิกก็คือ ภาพ Display หรือภาพตัวอย่างด้านบนจะเปลี่ยนไป ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สาม นะครับ สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตามที่ เราเลือกใช้ นั่นคือการเลือกเอฟเฟกต์ของภาพ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักศึกษาเห็นว่ามี เมนูด้านหลัง นะครับ หมายเลขหนึ่ง แต่ด้านล่างจะมี ตัวเลขหก เก้า นะครับ นั่นหมายความว่าในเอฟเฟกต์นั้น จะสามารถแทรกภาพได้ หก ภาพ นะครับ หก ภาพหรือ เก้า ภาพ นะครับ ในการเพิ่ม เดี๋ยวอาจารย์ลอง ลองเลือกที่เป็น สาม ภาพดูนะครับ เมื่อคลิกที่เมนู ตัวอย่างของสไตล์แล้วนะครับ เมนูด้านบนก็จะปรากฏรูปแบบของภาพให้เป็นตัวอย่าง นะครับ ต่อมาเมื่อคลิกที่เอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้ว จะต้องเพิ่มภาพเข้ามาในสไลด์นี้อีก สอง ภาพ คือให้ใช้เมนูเครื่องหมายบวก หรือว่า add layer นะครับ add layer อ่าลองคลิกที่ปุ่ม add layer บวกครับ image or video จะปรากฏหน้าต่าง directory ให้เราสามารถเลือกภาพมาใช้งานได้ นะครับ ก็คืออาจจะเป็นการเลือก ในเมนูที่ อยู่ใน พื้น background ด้านหลังก็ได้ ก็คือเป็นภาพที่เราเคยมีอยู่ ในตัวหน้าโปรแกรม นะครับอ่ะตอนนี้เราได้ภาพมาแล้ว สาม ภาพ สิ่งที่ปรากฏในตัวอย่างภาพด้านบนก็คือ มีการแสดงตัวอย่างภาพที่เป็น สาม ภาพ นะครับ สมมุติถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้ จะเอาภาพหนึ่งออก เช่น เอาภาพนี้ออก นักศึกษาก็สามารถกดเครื่องมือลบได้เลย บวก แล้วก็ลบนะครับ หรืออาจจะเป็นการคลิกภาพแล้วก็เอามาวาง ไว้แบบนี้ในช่อง layer ตรงนี้ก็ได้ หลังจากนั้น คลิกที่ปุ่มโอเค อ่ะสิ่งที่เรา เลือกใช้งานไปแล้วก็จะปรากฏอยู่ใน สไลด์ที่หนึ่งนะครับอ่ะลอง preview นะครับ preview หรือว่า play เกิดอะไรขึ้น อ่ากลับมายังหน้าเดิมเกิดอะไรขึ้น อ่าเมื่อเรา เมื่อเราเลือกภาพเรียบร้อยแล้วสามภาพ อ่าโอเคครับ เมื่อได้ภาพจำนวนสามภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมเช็คนะครับว่าเราเลือกที่เอฟเฟกต์ไหนอยู่ นะครับ เลือกที่เมนูสาม Layer นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Apply แล้วก็ตกลง นั่นคือการทำเอฟเฟกต์และนำไปใช้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีภาพ Preview และในหน้าจอ Preview ด้านขวาก็จะมีลักษณะของภาพ สาม ภาพที่เราเพิ่มเข้าไปใน layer หลังจากนั้นครับ คลิกที่ปุ่มโอเค แล้วออกมายัง ภาพตัวอย่าง นะครับ ตอนนี้ภาพตัวอย่างในสไลด์ที่หนึ่งจะเป็นลักษณะภาพที่เปลี่ยนไป ลองคลิกที่ปุ่ม Preview ครับ จะเกิดอะไรขึ้น อ่าจะเห็นได้ว่า สไลด์ที่หนึ่งจะเปลี่ยนลักษณะ ให้เป็นเทคนิค อ่าสามภาพนะครับ แล้วก็จะเป็นการเล่น ก็ play ไปตามรูปแบบที่เราเลือก เมื่อกี้อาจจะ เป็นการทำสไลด์ที่เร็วไป ลองเปลี่ยนตัวอย่างนะครับ เปลี่ยนจาก หนึ่ง วินาทีที่อาจารย์ตั้งไว้ให้เป็น ห้า วินาที แล้วก็ Enter แล้วหลังจากนั้นก็ลองคลิกที่ปุ่ม Preview ดู ก็จะมีเวลา ห้า วินาที และเปลี่ยนภาพไปยังภาพที่สอง โดยภาพที่สองเรายังไม่ได้มีการตั้งค่านะครับ ให้มีการเคลื่อนไหว อ่ะ ต่อมา สไลด์ที่สอง ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะปรากฏ slide option เหมือนเดิม นักศึกษาสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์ที่เป็นสไลด์สไตล์แบบนี้เหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำวิธีการอื่นที่จะทำให้มีการเคลื่อนไหว ที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอลองคลิกที่เมนู ต่อมาครับ Effect เมื่อคลิกที่เมนู Effect แล้วเกิดอะไรขึ้น ภาพด้านล่างก็จะมีตัวอย่างของเมนูนะครับ คือมีเมนูด้านซ้ายและมีเมนูด้านขวา ความหมายของมันก็คือเมนูด้านซ้ายคือ Start Position คือเริ่มเคลื่อนไหว Ending Position คือจบการเคลื่อนไหวนะครับ และด้านล่างก็จะมีปุ่ม Pan ปุ่ม Zoom ปุ่ม Rotate Pan คือซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย Zoom คือค่อยๆขยายหรือว่าค่อยๆเล็กลง แล้วก็ Rotate คือการหมุนภาพ ลองดูครับ ถ้าเกิดเป็น Pan ห้าสิบ สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพด้านซ้ายคือภาพจะชิดด้านขวา และถ้าเกิดมาด้าน ending position pan ห้าสิบ เหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ภาพก็จะอยู่ด้านขวาเหมือนกัน ถามว่าถ้า ห้าสิบ เหมือนกัน แบบนี้ภาพก็จะอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเราเปลี่ยนจุดนี้เป็น ศูนย์ และจุดด้านขวาเป็น ห้าสิบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ภาพจะเคลื่อนไหวจากมุมขวาไปเป็นมุมด้านล่างนะครับ มันก็จะแปลกๆนะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่ต้องทำคือปุ่ม pan ปุ่ม pan นะครับ ฝั่งเดียวกันกับตัวเลข ห้าสิบ เมื่อสักครู่นี้นักศึกษาจะต้องเปลี่ยนให้เป็นลบห้าสิบ หน่วยของการ pan จะต้องเป็นลบเท่าไหร่หรือบวกเท่าไหร่ นั่นคือเป็น ห้าสิบ หรือลบห้าสิบ นะครับ คือภาพนี้จะหมายความว่าเลื่อนจากซ้ายไปขวา หรือขวาไปซ้ายนั่นเอง อ่ะลองโอเคดูครับ คลิกที่ปุ่มโอเค แล้วก็ play ที่ภาพ ภาพที่สองก็จะเป็นการเลื่อนจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ อ่ะต่อมา ตอนนี้ไม่ต้องใช้วิธีการกำหนดตัวเลขแหละ ใช้วิธีการแบบนี้ครับ หยิบเลย หยิบภาพด้านซ้ายคือ start ลงมาด้านล่าง และภาพ ending ด้านขวาไปไว้ด้านบน แปลว่าภาพนี้จะเป็นภาพที่เลื่อนขึ้นนะครับ เป็นการเลื่อนขึ้น และจะสังเกตได้ว่าตัวเลขใน start position และ ending position จะเปลี่ยนไปนะครับอลองดูโอเค play ภาพก็จะเลื่อนขึ้นนะครับ โอเค หยุด ภาพต่อไปนะครับ ลองดูจากมุมซ้ายล่างไปมุมขวาบนนะครับ โอเคอ่ะลองให้ช้าลงหน่อยเป็น ห้า วินาทีเหมือนกันกับภาพแรก ลองดู ภาพก็จะเป็นเส้นทะแยงมุมจากซ้ายล่างไปขวาบน นะครับ นั่นคือเป็นการสร้างเอฟเฟกต์ ในแต่ละภาพนะครับ นั่นนี่คือเฉพาะเป็นภาพนิ่งนะครับ ต่อไปเป็นการใช้ในเมนูที่ สไลด์ที่สามนะครับ เปลี่ยนดู ลองวิธีการซูมครับ ภาพซ้าย ซูม หนึ่งร้อยห้าสิบ สมมุติครับ และ ขวาเป็น ห้าสิบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ภาพด้านซ้ายจะใหญ่ สตาร์ทคือใหญ่ และ ending คือเล็ก นั่นหมายความว่าภาพจะค่อยๆเล็กลง กดปุ่มโอเค และก็ play อ่า นั่นคือเป็นภาพที่เกิดขึ้น เปลี่ยนจากเดิม หนึ่ง วินาทีเป็น สาม วินาที แล้วลองเล่น อ่า โอเค เมื่อกี้ใช้แพน เมื่อกี้ใช้ซูม ภาพต่อไปครับ สไลด์ที่สี่ เป็นรูปผ้าม่านสีแดง ใช้เครื่องมือ rotate บ้าง rotate คือ หมุน นั่นเอง หมุน ลองเลื่อนดู เอียง แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่า ผ้าม่านจะค่อยๆหมุน แล้วก็ลองปุ่มโอเค ออกมาแล้วก็ play อ่า ลด หรือเพิ่มเวลา เพิ่มเวลา ห้า วินาที เริ่มเล่น ผ้าม่านก็จะ หมุน ซ้ายไปขวา นะครับ อ่า ลอง ต่อไปใช้วิธีการ หนึ่ง rotate เหมือนเดิม ขยายภาพหน่อยให้เต็ม ขยายภาพหน่อยให้เต็ม นะครับ โอเค ออกมาแล้วก็ play ภาพดู สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ภาพก็จะหมุน นะครับ ถ้าให้เข้ากับเอฟเฟกต์นี้ลองใช้เมนูแบบนี้ดู ผม ขยายไข่มุก ขยายไข่มุกให้ใกล้ แล้วก็ค่อยๆหมุน หมุนไม่ต้องเยอะนะครับ หมุนไม่ต้องเยอะ แล้วก็ อ่ะลองใช้ สิบ วินาที สิ่งที่เกิดขึ้นของภาพนี้คือ play แล้ว ภาพจะค่อยๆหมุน จะสังเกตได้ว่า ภาพภาพนี้จะหมุนแบบมี สโลว์ช้ากว่าปกติ แต่คือมีความเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวของภาพทำให้เกิด movement นะครับ นั่นคือเป็นการสื่ออารมณ์อย่างหนึ่ง เนาะ อันนี้คือเป็นการใช้เทคนิคของภาพ นะครับทำให้ภาพ มี สาม สไลด์ในภาพเดียวกัน หรือ pan ซ้าย pan ขวา หรือ zoom in zoom out หมุนหรือ rotate ให้ภาพสื่อความหมายสื่ออารมณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาแนะนำในส่วนของเมนูการเพิ่มเสียงแล้วก็การเพิ่มแคปชั่นหรือว่าข้อความของแต่ละสไลด์บ้างครับ